สวัสดีครับวันนี้พบกับผม ONGKRONเคกร X2 ครับ แล้วก็ไอเกครับ แล้วก็ไอเกครับ นี่คือเราจะเป็นแต่งตัว skin ผู้หญิงครับ แต่ไม่มีดุนทั้งสองคนเลยนะครับ อันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอดที่อะไรครับ ไม่รู้ครับ ลง mod มั่วครับเอาชีวิตรอดในยุคแฟนตาซีมั้งอายุแบบคล้ายๆยุคกลางยุคกลางนะทุกคนเอ้ยมันเกย์คนก่อนที่อย่าลืมไปทุกคนอย่าลืมกดติดตามกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกดเกๆนะทุกคน Let's go ผมจะมีของเริ่มต้นให้นะครับ อันนี้ของผมมาสุดหล่อ
ฮ่าฮ่า
อันนี้ของผู้หญิงมีดุนนะ จะมีดาบเชี่ยอะไรไม่รู้ครับ แล้วก็มีเกาะโซ่
มันเตรียมให้ผมเองครับ
เออใช่ เตรียมให้ครับ <laughs> เซตไว้อันนี้จัดฉากนะ
ถ้าใครเตรียมก็ไม่
จัดฉากเลยทุกคนจัดฉากเลยไม่ได้ drop กูจัดฉากครับ แล้วก็มีของ
กูยังเก็บยังไม่หมดเลยครับ
เอาได้บุญๆนะทุกคน นี่ชุดเกราะครับ โคตรเกย์ใส่ชุด
ใส่เลย
เกราะดิเกย์
ทำไมกูกลายเป็นผู้ชายวะ
โอ้ย มา
กลายเป็นผู้ชายแล้ว
ไอเกย์มาด้วยเจออะไรอ่ะไปดูนะทุกคน
ทำไมเกย์
ผมเจออะไรนะน้องชาย อุ้ยไอเชี่ยมีอะไรอยู่ข้างใต้น้ำเว้ย เราเป็นคนดีนะทุกคน คนดีของสังคมนี่ไปกันนะ
ไปแล้ว
อ้าวน้องไปแล้วโอ้ยใจเย็น
กูโดนตัวอะไรกัดรายวะ
วายวายมันมามันมามันมา
ว้าย ก่อนไปไปละ
ชิ้นนี้ เอ๊ะฆ่ามันฆ่ามันไอเชี่ยชิด
เดี๋ยวกูช่วย แต่กูฆ่าไม่เก่งนะกูตายเลยนะ
ฆ่ามัน แตกสวย นี่แหละของคมๆแตกสวย
ตีไม่ถึง ไอ้ก้อนระวังตัวอะไรกัดกู
ทุกคนแล้วเราจะขึ้นไงทุกคน
โดนตัวอะไรไม่รู้
โอ้ ย ปึ๊บ นี่ระดับโบยเนาะ เฮ้ยตัดไม้รัว
ตัดไม้สร้างบ้านเลยไหม
โอ้ย
โดนเลย ไปแล้ว ไปแล้ว
ทุกคน ผมขอตัวนะเดี๋ยวขอตัดไปตอนฆ่าพวกมันเลยก่อนเลยทุกคนว่ามันวุ่นวายจัดเลย
กูโดนธนู
คนดูเกือบซีมังแท่งไอ้เหี้ยกว่าจะล่ามาแม่ง
เกือบตาย
กูตาย10 รอบอ่ะ <laughs> เออใส่ก่อนไอชิดไปสำรวจเดี๋ยวไปสำรวจกันกูฆ่ามันแล้วไอ้เหี้ยแต่กูยังไม่ได้เปิดกล่องเลยมีเชี่ยอะไรบ้างวะ
ตายด้วย ไป ไอ้กอนไอ้กอน
โอ้ยใจเย็นเราคนไทยว้าวแล้วกูสับของมั่วเลย สวยปึ๊บ
มีเชี่ยอะไรบ้างอ่ะมีธนู
โอ้ยของไม่แบ่งกูเลยกูกำจัดคนเดียวไอ้เชี่ยนี่อิโดของไปหมดเลยชาวประมงมีแซนด์วิชมีอะไร
ไอ้กอน
เว้ยอันนี้อะไรเนี่ย
ไอ้กอนกูเอาไม้ไปสร้างมึงเอาไม้ไป ตัวกูจะเต็มแล้วแป๊บเดียว
มึงเอาไปเฮียช่างแม่งดิ สน
กล้องเหี้ยอะไรวะ
เว้ยอันนี้มีหมวกเหล็กเหรอ
อันนี้เองพอจะเก็บไหม
ใส่แล้ว เฮ้ยอะไรอ่ะขอดูหน่อยน้องชาย
มึงดูดิไปชั้นบนก่อน
ใช่ใช่ลืมไปเลย
ไอ้ชายกูเห็นเลยว่าไอ้ชายอ่ะตก
อ่ะเฮ้ยอะไรเนี่ย ได้
ไม่ใช่ ไอ้ชายดู เอ้ย
ครับครับกูอ่านไม่ออกครับกูเก็บเลยครับกูอ่านไม่ออกครับจบครับทุกคนดู
มีนั่นไหนก่อน
โหเว้ยอันนี้เอาไปแลกเอาแลกเอ็มมาโลนะ
คนดูกูติด คนดูกูติด
หา
กลัวระดับต่ำ
เชี่ย มึงคิดทำไมน้องเฮ้ยอะไรอ่ะ อ๋อก็หีบที่กูเปิดเนี่ยไอ้เหี้ยกูตกใจว่าหีบใหม่ป้าข้างบนนี่มีเอ๊ะข้างบนอาจจะมีของก็ได้
ไม่มี
ไม่
ก็ฟาร์ม
เหลือ
นี่ก็ฟาร์ม
ไอ้เชี่ยน้องเฮ้ยทำไมกูเล่นแป๊บเดียวแล้วมันจะคืนเลยวะเฮ้ย เร็วจังวะ
แป๊บเดียวจะใกล้ตอนกลางคืนแล้วก่อนไอ้เหี้ย
เกิดอะไรขึ้น
ไอ้กูนมาดูข้างนอกสถานการณ์
ฮะ ว้าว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 ไหนดูดิ
มีเตียงวะไปฆ่ามันมึงอันนี้เลย ฆ่ามันให้เซ็ตกันลงถ่าย
ว้าย ชิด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 ไม่ต้องถ่ายหรอกไอ้เหี้ยกูอันนี้อยู่แล้วกูอัดคลิปอยู่ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเจอซอมบี้แล้ว
กูต้องฆ่ามันแล้วค่อยถ่ายอีกแล้วเหรอช่างแม่ง
ตาย แล้วคนบ้าก็มา
นี่โอ้ยชิดชิดไม่ต้องชาวบ้านชาวบ้านไอ้เหี้ยชาวบ้านชาวบ้าน
ก่อน
มันไม่ทำอะไรมันทำอะไรเรา มันยิงแค่ซอมบี้มันยิงแค่พวกนั้น
ซอมบี้นั่น
นี่เห็นไหมชาวบ้านมันคนดีสังคม ไอ้ชิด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 ปล่อยมันโจมตีชิดส่วนเราก็วายชิด
มาเร็ว
วายโอ้ชิตว้าวว้าว
ไอ้กอน
ไอ้เหี้ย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 
เชี่ยเชี่ยอะไรวะกับฟองอ่ะ
วาย ว้ายมันตามตูดกูมันตามตูดกู
ไม่บอกให้มึงเบาๆ
โอ้ยโอ้ย
ตี
เออกูอัดคลิปอยู่
อ้าวกูโดนซอมบี้กูตาย ก่อนไปไหน
มันตามกูมาโยดเลยครับช่วยกูด้วย มันจะยำกระหม่อมกูทุกคนดู
มันเนี่ยกูยังไม่ได้เดินไปไหนเลยกูโดนละ ไอ้ก่อนกูเจอหมู่บ้าน
เออมึงรีบมาไอ้เหี้ยชีสมึงรีบมา
กูไปนอนกูจะไปนอน
เออจะไปนอนเนี่ยอันนี้สำเร็จมีอะไรเทไหมหนุ่มไอ้หนุ่มมีอะไรเทไหมโอ้เอากระจกมาแลกเว้ยไอ้นี่เฮ้ยกูมีกระดาษอยู่เล็กมาแล้วครับ
ไอ้ก่อนมึงอยู่บ้านหลังอะไร ช่างมัน
มึงหาเตียงก่อนนะเหี้ยเจอหลังไหนมีเตียงไหม
มี
หลังนี้มีเตียงเหรอ
เออเดี๋ยวกูขุดไปเลยไอ้ก่อนนอน
สองอันเลย
แป๊บแป๊บแป๊บเฮ้ยไอวิลเลเจอร์สวยโดแม่ง
เกือบตายแล้วไอ้เหี้ย
เหี้ยมันเกย์กูอยู่ข้างนอกเหรอเหี้ยไม่น่ากลัว
มึงเล่นหมดอะไรกัน
ไอ้ก้อนขุดเตียงเลยไอ้ก้อนก็เพื่อมันอันอื่น
มึงเล่นแบบหมดอะไรกัน
มันดูกระตุกอะแต่ตอนเล่นลื่น
ไอคิดว่ามันไม่ขุดเตาเผากับโต๊ะครับ
ไอ้ก้อนมึงอะ
ไว้ chicken ไว้
ไปวะ
chicken
ไอ้ก้อน
chicken เปลี่ยนสีได้เมื่อกี้ อ๋อมันซ้อนกัน
ไอ้ก้อนเดี๋ยวกูขุดอะไรก่อน
เตาเผากับอันนี้อะไรวะ โต๊ะครับ
อ๋อว่าแล้วทำไมมันกระตุกหน่อยทุกคนว่าของที่มัน drop มันไม่อะไรไร โอ้ยอะไรเนี่ยชีดมึงมาปราสาทดิ
ไม่รู้กูก็เห็นนะตอนแรก
เฮ้ย ปราสาทบักทุกคนเฮ้ยอะไรอ่ะผลไม้อะไรอ่ะ ผักอ่ะ เหี้ยปราสาทบัก
ไอ้ที่นี่ต้องทำอะไร
ไอ้ปราสาทบัก
เหี้ยอะไรวะเนี่ยคิดไปดูดิ
เดี๋ยว เดี๋ยว
วัด
ภาษาบักอะโดนดูไอ้ภาษามันบักวะ
มันบ้ามันหัก
อย่าเดินในเกมมันด
เฮ้ยิ อะไรวัตตะ
What เอ๊ะฮะไอ้ก่อน
ไอ้ก้อนหมดบั๊กไอ้เหี้ย
เออเดี๋ยวมึงลองตีมันดิ เดี๋ยวมันก็มาใช่เดี๋ยวมันก็มารู้แล้วตอนแรกมันเป็นแบบนั้นแหละพอกูเดินผ่านมาอะไรมันจะเป็น NPC
โอ
NPC อยู่ที่ FC แม่งกระดอบ
กูก็ปกแล้วเหี้ย
อันนี้คืออะไรโอ้ยโอ้ my god โอ้
น้าอย่างเยอะ
my god คนดู
กำลังไปหากูเห็นชื่อมึง
คนดูโอ้ my god ดีมากเลย very good
อ้าวเครื่องกูตุกเมื่อกี้นี่กูได้ดอกไม้
เครื่องน้องผมบีบแต่นะคนดูใจเย็นนะ
ไปเหลืออะไรก่อน
เอาเนี่ยเครื่องน้องกูบีบแต่
ไอ้ก่อนกูไปเก็บฟาง
ไอ้ขุดปังมึงเอาไปทำขนมปัง
เฮ้ย อะไรเนี่ยอ๋อ
แจกไอ้ก่อนนะ
ขนมปังกูมีเนื้ออยู่ไอ้เหี้ยเด็กทำไมขนมปัง
ก็มีเนื้อ
อ้าวขึ้นมาตรงไหนเนี่ย
กูกำลังขุดอยู่
เจอหน่วยนี่ไง
ไอ้ก้อนฆ่ามันไหม
ตัวไหนอะ
ฆ่าเอเลมเอาเล็กไปทำดาบ
เอเลมว่ากอโกเลมไม่ต้องเอาหรอกเฮียเรามีของแล้วใช่ไหม
แน่ใจของมึงก็กัก
ฮะ
ก่อนมึงอยู่ตรงไหนวะ
ช่างมัน
วาร์ปดิกูหลง
แบบ ไอ้มึงเดินมามึงเดินตรงมาเฮีย มึงเดินมามึงเดินมาอย่ามึงเดินไปไอ้ชิ้นนี้มันจะใช้คำสั่งอย่างเดียวเลยเฮีย
ไอ้ก้อนน่ะเหี้ย
มึงก็เดินมาเจอกูไอ้เฮียเนี่ยเดี๋ยวมึงแค่เดินเนี่ยมึงเห็นชื่อกูแล้วเนี่ย
ไหนวะกูยังไม่เห็น
เนี่ยชื่อกูอยู่นู่นอ่ะ
ไหน ไหนวะ
เอ้เฮีย
ไม่เห็น เห็น
มาคนดูเดินกินหน่อยแล้วกันกินผักก่อน
ไอ้ก้อนให้อันนี้ไหมเอาไหม
อ่ะเนื้อกูเน่าเหรอ What the fuck is that?
ไอ้เหี้ยอะไรวะไอ้ก้อนกูหลงแล้วกูไม่เจอมึง
โอ้โหเนี่ยไอชีตอยู่เนี่ยไอเชี่ยไม่ดูชื่อกูอยู่ข้างบนน่ะไอชีตโอ้โหเจริญและไอชีตเล่นกับไอชีตนี่กูเหมือนกูสอนเด็กโปกเพิ่งหัดเล่นไมค์คราฟเลยอะ
เห็นละเห็นละ เห็นละเห็นละไอ้ก้อนกระโดดลงมา ปะ
โอ้ยชีได้เสียเลือด
มีฟาร์มอยู่ มั้ง <laughs>
ผมว่าจะสร้างบ้านตรงนี้ให้คนดู
สร้างไหมล่ะ
เออกูสร้างข้างบนนี้ก่อนชีตอ่ะ EP แรกผมขอสร้างบ้านแล้วคนดูบีบแต่บีบแต่ จะเป็นเอาเดี๋ยว
สร้างบ้าน
เฮ้ย
ใกล้แล้ว
what the fuck is that คืออะไรคืออะไรขุดก่อน
วัด อะไรวะ ไม่กูเก็บเตาเผามาด้วยก่อน
เอ้ยอะไรอ่ะ
เก็บเตาเผามา
มึงขึ้นไปบนเขาก่อนไป มึงขึ้นไปบนเขาก่อน
เอาตก
นั่น ตกไม่ใช่นะตกมาเก็บของกูเนี่ยไอ้เหี้ย เจริญ ไอ้เหี้ย
โยม ตีกูทำไมโยม
แม่งขโมยของกู ดาบกู damage แรงกว่ามึงนะไอ้เหี้ย
ไอโย ไอโยขอโทษ
ดาบกู damage แรงกว่ามึงเนาะ
มึงโกงกู
มึงไปกูไปเจอมาในกล่องดาบเหล็กอะ
เออแมว เอ้ยเกือบแล้วไอ้ก่อนเดี๋ยวกูไปดูไอ้ก่อน
What the fuck is this?
ตะวันทิศอันนี้หรือมั้ง
ตะวันแรกจบแล้ว EP แรกผมยังไออยู่วันแรก โอ้ผิดเลย
อยู่2 วันนี่ไอ้อยู่วันหนึ่ง
เออวันเดียวเอง
ตอนนั้นเองขโมยเตียง villager มา
villager What the fuck หมาฆ่าทิ้ง
ไอ้ก่อน
โอ้ยแม่มันโกรธคนดูแม่มันโกรธแตก
ไอ้ก่อนเดี๋ยวกูขุดไอ้อะไรวะดีวะถ่านแหละ
อ้าวเดี๋ยวขอเวลา
ขุดถ่าน
ขอผมเดี๋ยวจะไปสร้างบ้านเดี๋ยวจะไปสร้างบ้านนะคนจังหวะนี้
วายเครื่อง กูขุดถ่านอยู่
เออครับคนดูครับ
กูรวยถ่านแล้วไอ้ก่อน
เออเหี้ยเสียงแม่งเสียงไอชิ้นแม่งเข้าไปในไมค์กูแม่งดังกว่าที่กูพูดอีกไอ้เหี้ย
เฮ้ ตึง โอ้ถ่านพิเศษเลยเหี้ย
เจริญนะคนดู มึงขึ้นมาข้างบนก่อนถ้ามึงขุดเสร็จขึ้นมาข้างบน
โอ้กูค้าง ไอ้ก่อนเดี๋ยวไอ้
ไอ้เฮ้ยมึงมาทำฟาร์มตรงทำ เหี้ยอะไรตรงนี้
กูกำลังเก็บอันนี้อยู่โอเคได้ละ
กูเรือนนะคนดูกูเรือนมันกูเรือนมัน
ไอ้ก่อนมึงอะ
ข้างบนขึ้นมา
ข้างบนอ้าวเห็นละ
ของเรือนชาวบ้านนะคนดู แม่งโป่งนักใช่ไหมเจอกู
เห็นหมู่บ้านชาวบ้านด้วย มาแล้ว
ไอ้เหี้ยคนดูกระโดดเป็นน้องดองเป็นจิงโจ้เลย อันนี้แผนที่
เอ้ยค้าง
ไม่ได้ค้าง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมึงใช่ไหม มา
เช็ดนอนเถอะไอ้เหี้ย
แบบวางเตียง เอาวางเตียงไม่ได้เฮ้ย อ่ะเฮ้ย
มึงจะวางทำห่าอะไรตรงนั้นมึงก็วางตรงพื้นหญ้าดิชิด กูทุกคน มา
นอนตื่นขุดเตียง
ตื่นกูเต้ผมจะสร้างบ้านตรงนี้นะคนดู
อ่ะเตียงกูหาย
บ้านตึงๆเฟี้ยวเฟี้ยวกระเจียวไม่ล้าง
เอ๊ะมึงหาย ทำไมกูชอบเดินผิดทางวะ ไอ้ก่อนมึงจะต่อบล็อกไปเลยเหรอ
เออ
เคยต่อบล็อกแล้วกูหล่นนะ
ต่อขยายพื้นที่เอ้ยขยายพื้นที่เหี้ยพูดผิด มึงไปหาตัดไม้มาไอ้ฮิตไปมึงไปตัดไม้ไปน่ะเฮ้ยเห็นไม้ข้างหน้าไหมมึงถางป่าเลยชิด เฮ้ยเดี๋ยวก่อนไปมึงเอาตัวคราฟก่อนตัวคราฟมาวางแล้วก็เอากล่องก่อนชิด
เอาเตาเผาได้ไหม
เอาตัวคราฟมาเหี้ยแล้วเออเนี่ยแล้วมึงก็
มึงขยายบ้านก่อนไหมเออมึงวางละ
แล้วมึงก็
งั้นกูทิ้งละ
เอาคราฟกล่องอ่ะเออง่ายๆมึงคราฟกล่องมาทิ้งนาฬิกาก่อนไม่สำคัญช่วงนี้
นี่ก็ไม่สำคัญ
ช่วงหน้าค่อยหาใหม่ไอ้เหี้ย
ลงไปละ ไป
นี่ผมได้มาสองอันนะคนดู
มันไปตัดไม้แล้ว
เอฟ เอฟอ่ะสวย
เหมือนสวนสัตว์เลย
อ้าวได้มาสามอัน
ไอ้ก้อน กูพูดว่าเหมือนสวนสัตว์ไอ้เหี้ยหมี
<laughs> เจอหมีอ่ะ นะสวัสดีครับ ผมขอจบเพียงคลิปแค่นี้ครับ มีเสียงแทรกมาเยอะนะครับคนดูเลย ผมต้องเปลี่ยนเสียงเพราะมันมีเสียงคนพูดเยอะเลย เราต้องปิดเสียงนะ ผมสร้างบ้านได้แค่นี้นะ EP 1 เดี๋ยว EP 2 จะมาต่อนะ โคตรบุเลยนะคนดู Let's go ไปแล้ว บ๊ายบาย Good night เจอกันใหม่จะเป็นไมดี้ Headshot เจอกัน